คราวนี้แคนาดาลงมืออย่างจริงจังครับ โดยรัฐบริติชโคลัมเบียเตรียมที่จะออกกฎหมายจำกัดการใช้ไฟสำหรับศูนย์ข้อมูล เอ ไอ และห้ามถาวรนะครับไม่ให้ตั้งเหมืองขุดคริปโตใหม่ โดยให้เหตุผลสุดคลาสสิกครับว่าเพื่อความเป็นธรรมทางการเมือง พลังงานครับควรถูกจัดสรรให้กับอุตสาหกรรมที่สร้างงานหรือภาษีโดยตรง เช่นเหมืองแร่หรือพลังงานธรรมชาติ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เอ ไอ กับคริปโตก็มักจะแย่งไฟกันอยู่แล้วครับ แต่ในคราวนี้มันยิ่งกลายเป็นสงครามพลังประมวลผลแบบเต็มรูปแบบ แต่สิ่งที่น่าสนใจครับก็คือในขณะที่ด้านเหมืองถูกบีบ แต่บนเชนกลับไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยครับ โดยตามข้อมูลจาก CryptoQuant นะครับ ค่า ซี ดี ดี หรือ Coin Day Destroy ยังคงอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งก็แปลว่านักลงทุนระยะยาวยังไม่ได้เทขายอย่างรุนแรงอะไรครับ หรือพูดง่ายๆก็คือขุดได้น้อยไม่เท่ากับตลาดสปอตพังครับ พอบนกราฟ บี ที ซี ยังคงแกว่งนะครับอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งดูเหมือนกำลังสะสมพลังอยู่ครับ โดยถ้าหากว่าแรงหนุนจากเศรษฐกิจมหภาคยังดีแบบต่อเนื่อง การดีดขึ้นไปแตะที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ก็ยังเป็นภาพระยะกลางที่เป็นไปได้ครับ และในตอนนั้นมุกประชดก็คงจะประมาณว่าไฟเราเป็นคนตัด แต่กำไรดันเป็นของพวกคุณ